ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาในป่าค่อนข้างลึก แล้วก็มีหุบลึกแล้วก็ลักษณะคล้ายๆเหว นะครับพรานป่าทั้งสองท่านบอกว่าจะพาไปดู ร่องรอยของที่นอนมนุษย์โบราณไว้อย่างนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับว่าเป็นยังไง ไปเลยครับ ดูนะครับ เออด้านล่างเรายังไม่กล้าลงนะครับ ก็คงไม่ลงไป นะครับ ที่พรานป่าใจดีของเราก็คงไม่กล้าที่จะพาลงไป แต่ว่าพามามองนะครับ กล้าไหมครับพี่ กล้าเลยใช่ไหม ได้ได้ได้พี่ อ่า นะครับพี่เขาบอกว่าตามไปก่อน จะให้ดูของดีว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องตามไปครับพี่น้อง
ตรงนี้เป็นที่นอนมนุษย์โบราณเห็นไหมเขาเอาหินมาปู
ไหนพี่ตรงไหนพี่ อ๋อ ข้างในนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
มีร่องรอยอยู่ ว่ามีการนำหินที่เป็นแผ่น เข้ามาปูนะครับ เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ สภาพเป็นเพิงหิน แต่ก็คงไม่มี ผู้คนเข้ามานะครับ เพราะว่าบรรยากาศก็ ค่อนข้างที่จะ วิววิวเหมือนกันนะครับ
เนี่ยที่เอาหินตรงนี้มาเรียงกั้นเพื่อจะปรับพื้นที่ตรงนี้เห็นไหม
อ๋อ นะครับพี่
เอาหินมาฝังเรียงมาเลย มนุษย์โบราณ คนสมัยก่อนเขาใช้หินนี่แหละ
คนสมัยก่อนใช้หิน
เรียงปรับพื้นที่อ่า
อ๋อ นี่เป็นร่องรอยที่เกิดจาก
เป็นร่องรอยเก่า
สมัยก่อนใช่ไหมพี่
สมัยก่อนสมัยก่อน
ประจักษ์อย่าลงไปลึกนะประจักษ์ นะครับ เรามองไปอีกฟากหนึ่งนะครับ ก็เป็นป่าหนาทึบ
เดี๋ยวให้พาไปดูไอ้นี่
ครับ เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปดูอะไรอีก ตามเขาไปครับ ตามเขาไป บุกป่าฝ่าดงลุยอย่างเดียวครับวันนี้ เป็นชาติเสือ มันก็ต้องไว้ลายนะครับ นะใส่เสื้อลาย เกิดเป็นชาติชายเราต้องสู้นะครับ ที่นี่มีหุบ นะครับ ค่อนข้างลึกนะครับ มีเยอะมากเรื่องหุบเรื่องโขดหิน เรื่องลักษณะของ หน้าผานะครับ พี่น้องก็ดูนะครับ ร่องรอยเป็นเพิงหิน แต่ว่าไม่มีคนเข้ามานะครับ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เปิดให้ผู้คนเข้ามา แต่วันนี้ ขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่ นะครับ พี่เขาก็บอกว่า ไหนๆก็มาแล้วก็ จะพาเข้ามาชม พื้นที่ด้านใน นะครับจะได้นำไปถ่ายทอดให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกัน ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่คือมุมทางด้านขวามือ นะครับ
มันอยู่ตรงต้นไม้
นะครับ ดูบรรยากาศ นะครับ ดูนะครับว่าพี่เขาจะพาไปดูอะไร เรายังไม่แน่ใจ
พักก่อนพักก่อน
ฮะ
พักก่อน
ครับ
นี่ตรงนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะ ดูมันกลาง ไม่โดนนะ ครับนู้นเมืองกาญทั้งหมดนะ
ที่มองเห็นอยู่ฝั่งนู้นเมืองกาญใช่ไหมพี่
การครับ
โอ้โห อันนี้คือเราอยู่ค่อนข้างสูงนะครับพี่ ใช่ไหม
สูงสูงตรงนี้อยู่สูงมากเลย
เออมองเห็นพี่มองเด่นเป็นสง่าเลย ครับข้างหลังเป็นต้นจันผา ต้นไม้ล้านปี เป็นอาหารไดโนเสาร์ใช่ไหมพี่ แล้วพวกหินพวกนี้มันทำไมเหมือนมีคนยกขึ้นมาวางมันละเกะละกะเต็มไปหมดเลยพี่
พวกนี้ก็คือหินปูน นะเมื่อก่อนอยู่ใต้ทะเลทั้งหมดเลยพวกนี้
อันนี้พระเอกของเราประจักษ์ พรานป่านะครับ สุดยอดนะครับ ข้างหน้าเป็นหน้าผาครับ คือถ้าพลาดจากตรงนี้ก็นู่นแหละ ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเมตรกิ้งลงไปแน่นอน นะครับนี่คือยอดไม้ วันนี้ ลุยคุ้มค่านะครับ เอ้พี่รู้สึกเอ่อเหมือนเราจะเจอกระท่อมร้างอยู่กลางป่าหรือเปล่าพี่
อ่าอันนั้นเป็นของชาวบ้านที่เขามา ปลูกเพิงเลี้ยงสัตว์
อ๋อเขามาพักอยู่ที่นั่นเหมือนมีคนด้วยนะพี่เห็นขยับนิด
เลี้ยงวัวอะไรกันอ่า อ่าใช่
ๆอ๋อ
วัวเขาจะปล่อยให้กินอยู่ในป่านี้แหละ
ครับเขาอยู่ในกลางป่าเลยใช่ไหมพี่
ใช่
แถบนี้มีคลองน้ำหรือว่าแหล่งน้ำไหมพี่
อ่าเวลานั้นเขาจะ ไล่ลงไปข้างล่าง
อ๋อ
หรือบางครั้งเขาก็เอาน้ำพ่วงขึ้นมาเอา
ครับ
รถ
ครับ
ขึ้นมาเป็นพวกมอเตอร์ไซค์
อ๋อครับ
พ่วงน้ำขึ้นมาให้วัว
โอ้บรรยากาศ สวยงามจริงๆพี่
ตกดินได้สบายเลย
ใช่ไหม เนี่ยภาพ ประจักษ์อย่างสวยเลยนะครับ ยืนอยู่เหนือยอดภูเขาสูง
เท่เลย
นะครับเท่มากนะครับอันนี้เป็นภาพของพี่เสน่ห์กับท้องฟ้านะครับ
ที่ไปดับไฟอะ
เขาลูกกร
เฮ้ย
อ๋อดูความชันนะครับ
ทางนี้ที่วิบากขี่นี่
อ่าใช่
นั่นนั่นนั่น
เนี่ยเส้นเดินไป
อันนี้ไปนี่
ทำเสื้อ
เอออันนี้ไปนี่เลยเส้นทาง
อ๋อ
ลง
เส้นนู้นเลยดิ
ครับ
ลงอ่างปูน
ทางเส้นนู้นเลยดิ
เออลงอ่างปูนไง
เหมือนมีร่องรอยอะไรบางอย่างที่มัน
อ่าเป็นเส้นทาง
เป็นโล่งๆเป็นถนนเป็นเส้นทางเข้าไปในป่า
อ่าเป็นเส้นทางที่พวกมอไซค์วิบาก ใช้วิ่งกัน
อ๋อครับผม
แล้วก็ชาวบ้านก็จะใช้เส้นทางเนี้ย
ครับ
อ่าเข้ามาหาของป่า
อ๋อครับ
ของป่ากัน
โอ้โห ประจักษ์พื้นที่แถบนี้มันไม่ธรรมดานะ เนื้อพี่ บรรยากาศมันสุดยอดเลยนะนี่ สำหรับพี่น้องที่ชอบเดินป่า นะครับลุยได้เต็มที่เลย ครับโดยเฉพาะแถบนี้ ครับแต่ว่าก็คงไม่กล้าลงไป นะครับ เพราะว่าน่าจะ มีปัญหาเหมือนกันเพราะพื้นที่ด้านล่างนะครับก็เป็นเพิงที่ สลับซับซ้อนแล้วก็ไม่มีพี่น้องประชาชนคนไหนที่ ขึ้นมาตรวจสอบทางด้านใน นะครับ โอเคประจักษ์ สุดยอด เอ่อเป็นร่องของภูเขานะครับที่ ลงไปยังหุบเหวด้านล่างนะครับ อ๋อ โอเค ลุยหนักอ่าพี่นี่ลุยไปก่อนแล้ว อ่าเดี๋ยวพี่ตาม โอ้โห มันลุยจริงๆนะนี่ ตัดเส้นทาง นะครับ โอ้โห พี่น้อง สุดยอดพี่ โอ้โหบรรยากาศ อึ๊บอ่ะ นะครับ นับเป็นที่นิมิตหมายที่ดีนะครับ
เดี๋ยวจะจะเห็นไว้ให้ผมเดี๋ยวผมจะทำตรงนี้เดี๋ยวหินกระดก
เออ
หินกระดก
พูดจริงเปล่าพี่ <laughs> มันกระดกแล้วมัน โอ้โห พี่จะทำอะไร
นี่ให้มาถ่ายรูปที่นี่นี่ตรงนี้หน้าผาเห็นไหม เอามามันไม่กระดกหรอก
เอา <laughs>
เออ
แต่วันนี้พระอาทิตย์
พอพี่เขาบอกเขาบอกว่ากระดกผมก็กลัวเลย
อากาวร้อนยอดไปแล้ว
ไม่มีพระอาทิตย์ตกดินนะ
ครับเวลานี้ สามโมงครึ่ง
พระอาทิตย์ตกดินนี้
นะครับ บรรยากาศค่อนข้างสวยงามนะครับ เหนือยอดของภูเขาก็ยังมีต้นจันผานะครับ สวยงามนะครับ ส่วนด้านหลัง ไม่กล้าขึ้นไง
ขึ้นขึ้น
อ่าขึ้นมาขึ้นมานะครับ บรรยากาศสุดยอดไหม ประจักษ์พานป่า นะครับอีกฝั่งหนึ่งพี่เสน่ห์นะครับ พี่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสุดยอด นะครับอุตส่าห์พาขึ้นมา เหนื่อยล้าเต็มทีนะครับ ถ้าเดินกลับลงพื้น วันที่สามของการเดินทาง นะครับก็บรรลุเป้าหมาย นะครับ ก็ อีกดูตรงนี้เสร็จนะครับ ถ่ายภาพตรงนี้ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศความสวยงาม นะครับก็จะเดินทางลงคงใช้เวลาประมาณสัก สองชั่วโมงคงจะถึงพื้นราบนะครับ ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับถัดจาก จุดที่ ผมแล้วก็ทีมพรานป่ายืนอยู่เมื่อกี้นะครับ นี่คือยอดเขานะครับ โอเคเนาะพี่เนาะ เออขอบคุณพี่ครับผมขอบคุณประจักษ์
ขอบคุณครับ
ครับ
ผม
ครับเอ่อจบจาก ที่ชมวิวทิวทัศน์นะครับ พรานป่าของเราทั้งสองท่านนะครับก็จะใช้ เส้นทางลัดนะครับ ลงไปยังพื้นราบนะครับบริเวณนี้เป็น เส้นทางลัด นะครับ ก็ไต่ไปตาม เขาเรียกเชิงเขาแต่ว่าอยู่บนภูเขา ไม่ได้อยู่พื้นราบนะครับ ก็ไม่หมูนะครับพี่น้อง นะครับที่มาเดินเดินให้พี่น้องได้รู้ว่าการเดินป่านั้นมันไม่หมู นะครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าพอสมควร แต่ว่า ด้วยเหตุที่ เมื่อมาแล้วก็ต้องให้ถึงที่นะครับ หลงทางไหมพี่
ฮะ
หลงไหมดูแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถึงหลงก็ยังไงก็ต้องถึงอยู่ดีภายในวันนี้
ถึงอยู่แล้ว
ได้ได้ได้พี่ พี่เป็นทัพหน้าผมเป็นทัพหลังก็แล้วกัน ไปแล้วผ่านป่า นำหน้าอันนั้นผ่านใหญ่นะครับ ผ่านมือสองนี่เดินตาม ส่วนผมนี่ ผ่านมือสาม ตามหลังไปติดติด เดินลัดมาพักหนึ่งนะครับ ก็ถึงเส้นทาง ปกติ นะครับอีก ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งเราก็ จะถึงพื้นราบนะครับ พอถึงพื้นราบแล้วเดี๋ยวผมถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมอีกครั้งนะครับ